นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลตากล้อง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้องเขตหนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ที่สี่ ที่เจ็ด ที่แปด และที่เก้า โปรดเลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เบอร์สิบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท
เบอร์สิบ เบอร์สิบ
คอม
ผู้สมัครอิสระอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตากล้องสี่สมัย ซื่อสัตย์จริงใจ รับใช้บ้านเกิด กิจกรรมดี กีฬาเด่นเน้นพัฒนา ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องให้คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ได้ร่วมสร้างสรรค์และพัฒนาท้องถิ่น ให้ดีและเจริญยิ่งยิ่งขึ้น โปรดเลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
ใจมุ่งมั่น จริงจัง และจริงใจ กล้าคิด กล้าทำ ใจถึง พึ่งพาได้ ถึงเวลาเปลี่ยน เพื่ออนาคตที่ดีกว่า นักพัฒนาที่กล้าคิด กล้าทำ คนตรง จริงใจ ไม่ถือตัว พบง่าย ใช้คล่อง ไม่เปลี่ยน ก็อยู่อย่างเดิม เลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เป็นสทเขตหนึ่ง โปรดกา เบอร์สิบ เบอร์สิบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สิบเลือกสท
ดอทคอม
เข้าคูหาบัตรสีชมพู กา เบอร์สิบ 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 เพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อประชา เพื่อพัฒนาตากล้องให้ก้าวไกล ขอเป็นทางเลือกใหม่ จริงใจ รับใช้พ่อแม่พี่น้อง โปรดเลือก นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์กา เบอร์สิบ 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 นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลตากล้องเขตหนึ่ง ซื่อสัตย์และจริงใจ ชอบพัฒนา จิตอาสา ตรงไปตรงมา ต้องเบอร์สิบ เลือกตั้งสทปีนี้ต้องพิจารณา เลือกคนดี มีประสบการณ์ พร้อมทำงานทันที เลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์เบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้องเขตหนึ่ง โปรดเลือก นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์ กา เบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ผู้สมัครอิสระ
ดอทคอม
พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชน เท่านั้น เลือกนายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์กา เบอร์สิบ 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 อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลตากล้อง เขตหนึ่ง โปรดเลือก นายสมพงษ์มารุ่ง หรือพงษ์กา เบอร์สิบ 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 เลือกสอทอบัตรสีชมพู กา เบอร์สิบ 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 ยี่สิบแปด มีนาคม เข้าคูหา กา เบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี